สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับ ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับสำหรับวันนี้รัสเซียหุ้นไม่วิ่งนะครับ ดูตามปฏิทินก็ไม่เห็นใช่เป็นวันหยุด หรือเพราะเขามีสงครามกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็เล่น2รัฐไปก่อนแล้วกันเนาะมี อังกฤษและเยอรมันครับ ก็สำหรับอังกฤษเมื่อวันศุกร์เจาะ 8008 ครับ เยอรมันสลบเนาะ ก็ถือว่าเป็นรอบแรกของสัปดาห์ก็มาลุ้นกันไปเบาๆก่อนแล้วกันครับสำหรับคนชอบเล่น ก็ลองพิจารณาดูเนาะ ก็ฝากไว้ก่อนครับ ใครชอบแนวทางของผมและไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วย นะจ๊ะ จะบอกให้ อังกฤษวันนี้เด่นสุดศูนย์ครับ จับที่ลบนะครับ จับที่ลบ 0046 ครับ 0046 8066 ครับ อังกฤษออกผลประมาณ 5 ทุ่ม 36 นาทีโดยประมาณครับ แล้วก็ 9056 สำหรับอังกฤษพวกหุ้นยุโรป อังกฤษกับเยอรมันโน่นเนี่ยวัน 25 นะครับ ถึงจะปิดเร็ว 1 ชั่วโมง ตอนนี้ยังปิดช้าอยู่ เกือบเที่ยงคืนเลย100 มัด 0ครับ ไม่ขอประทานโทษครับ100 มัด 5ไปมองไอ้หุ้นเยอรมัน พอดี พิมพ์ไว้ที่หน้าจอ <laughs> 100 มัด 5ครับ แล้วก็ติด 55 เป็น1หางครับ เนาะก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับอังกฤษครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยครับ แต่ก็ช่วยลุ้นในความฝันครับ สวัสดีครับรวยๆทุกท่านครับผม